แต่ในประเทศไทยผมนะเป็นคนทำคนแรกแน่นอน กินไปอย่าคิดว่าเหนียวที่ท่านเคี้ยวคือหนังยางครับ คนดูดตายคนคายรอดครับ ก็ทานนมดีกว่าทานเหล้า แต่ทานเราก็ดีกว่าทานนมนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับผมนะครับเบนนะครับ 23 ปีที่อัดอั้นตันใจมาเป็นเรื่องน่าเศร้า เราจะมาเคลียร์วันนี้ให้หมด เรื่องน่าเศร้า เล่าหน้าห้อง ห้องหน้าเล่า เล่าไม่หน้าห้อง ห้องล่าไม่ ไม่ไม่ล่าห้อง ห้องล่าเมา เมาไม่ล่าห้อง
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีไม่นวดจะกินไอ้นี่ มีเป๊ปซี่จะกินโคลา มีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย ไอ้สัส
วันนี้เราจะมาพบกับเมาไลครับ ไม่เราไม่ใช่ เมา วันนี้เราจะมาพบกับเมาไล ไม่เราไม่ใช่ วันนี้เราจะมาพบกับ ไมโลโมไลครับ โมไลไมโลนะครับ มันมีเรื่องเศร้าตอนสมัยเด็กๆ เราก็แบบ เป็นเด็กน้อยนะครับ ตอนนั้นแบบ อายุอยู่ประมาณแบบ7 ขวบ8 ขวบประมาณนั้นนะครับ มีรถบริการไมโล มาแจกไมโลฟรีที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับแถวๆแบบที่ผมเรียนอยู่ตอนนั้นอยู่ประมาณป.1 ป.2 เท่าที่จำความได้นะครับ เขาจะแจกแก้วคนละใบใบเล็กๆประมาณเท่านี้ครับ ประมาณครึ่งกล่องของไมโลนี่แหละครับ แล้วให้เราต่อแถวรับไมโล ปุ๊บเราได้ไมโลแก้วแรกเรากินไป ปุ๊บรู้สึกแบบ มันไม่อิ่ม มันกำลังอร่อย มันไม่อิ่ม เราก็แบบด้วยความที่เราอะคิดว่าเราเป็นคนฉลาด เราก็เลยแบบไปต่อแถวใหม่อีกรอบนึง จนที่แบบเจอแบบคนที่ตักไมโลให้เรานะครับ เขาบอกว่าน้องเดี๋ยวรอคนอื่นได้ไมโลครบก่อนนะ แล้วน้องเข้ามาต่อคิวใหม่ปุ๊บจากนั้นอาการที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าฉลาดปุ๊บดูกลายเป็นคนโง่ไปเลยแบบ โง่ไปพักหนึ่งแบบว่าเขาก็ต้องจำกูได้สิประมาณนี้แล้วก็แบบเราก็แบบทำหน้าเศร้า เพื่อนก็มองเนาะว่าเฮ้ยไอ้นี่แบบมาต่อคิว2 รอบปุ๊บเราก็ทำหน้าเศร้าเดินตาละห้อยออกไปปุ๊บแต่สุดท้ายเขาก็เรียกเรานะครับเอาไมโลอีกแก้วหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ คนที่แบบตักไมโลให้ตอนนั้นนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ไมโล โมไล ไมโล หรือโมไล ไมโลนะครับ ได้มีผลิตภัณฑ์แบบไมโลนี่กล่องแค่นี้ดูก่อน กล่องเล็กๆเราซื้อมาประมาณ13 บาท 13 บาทนี่ก็ถ้าเรากินเป็น4 ครั้งในการดูก็คือประมาณคำละ3 บาทปุ๊บเรากินปุ๊บมันอร่อยแต่เราไม่จุใจ วันนี้ผมก็เลยแบบ อยากทำอะไรที่มันใหญ่ๆผมอาจจะซื้อไมโลมันมาเทใส่อ่างแล้วกินไม่ใช่ครับผมไม่มีตังค์ขนาดนั้น <laughs> ผมก็จะพอดีผมปุ๊บไปได้สินค้ามา นี่ครับไมโล ไงไม่เบลอนะแต่อันนี้เบลอนะ ไมโล โมไล มาปุ๊บขนาดไมโล2ขนาดนะครับแตกต่างกัน วันนี้ผมจะมาชงไมโลนะครับอันนี้ปริมาณอยู่ที่ 1.5 กิโล เป็นไมโลกระป๋องนะครับผมให้น้องๆหนูน้องๆหนูอาจจะกระทบกันกับอยู่ก็ได้แบบถ้าสมัยนี้ยังมีรถแจกนะหนูๆแบบก็ทำแบบจะฉลาดหน่อยก็แบบแต่งตัวแบบแรกๆก็ถอดเสื้อไปหลังๆก็ใส่เสื้อกันหนาวไปเพื่อต่อคิวอีกครั้งก็ได้นะครับถ้าเหมือนผมนะตอนนั้นผมคิดว่าคนฉลาดมากผมไปต่อแถวน้องให้คนอื่นได้กินครบก่อนสุดท้ายผมก็ได้กินไมโลแก้ว2มันก็เลยเป็นความอัดอั้นตันใจของผมนะครับเบนนะครับมาถึงปัจจุบันนี้23 ปีเป็นความอัดอั้นตันใจที่ยาวนานมากจนวันนี้ ผม ได้สั่งไมโล นี่ มั่นใจนะครับในประเทศไทยก็ น่าจะ ไม่น่าจะอยู่ที่ไทยหรอกครับ น่าจะเป็นอ๋อนี่ครับ ไมโลนี้ผลิตจากมาเลเซียนะครับผมได้สั่งจากทาง สั่งสินค้าออนไลน์มาดีกว่าเนาะผมไม่บอกว่าแบรนด์อะไรเนาะผมสั่งมา ปุ๊บไมโลตัวนี้ก็อยู่ราคา400ประมาณ 400-500 บาทไมโลตัวนี้นะครับ 1.5 กิโลปุ๊บใช้เวลาส่งประมาณ 7-14 วันเดี๋ยวเราจะมาชงไมโลกันนะครับแบบมันจะคลายความอัดอั้นตันใจของเด็กน้อยคนหนึ่งตอนอายุ7 ขวบที่แบบว่า คิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาดต่อไมโลรอบ2สุดท้ายก็ได้กิน2แก้ว
ไอ้สัส
นี่เป็นความฉลาดของผมดูไว้หนูๆดูไว้แล้วทำตาม อย่าทำตามนะครับก็ถ้าสมัยนี้มีอยู่ก็ให้เพื่อนๆกินครบก่อนนะครับแล้วก็เราก็ไปขอเพิ่มก็ได้นะครับเขาก็น่าจะให้อยู่เนาะ วันนี้เราจะมาแบบเถื่อนๆกันนะเป็นผู้ชายไม่หนวดแต่กินไมโล โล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  โอเคเดี๋ยวเราไปพบกับไมโลที่เรา อยากกินคลายความทุกข์ใจให้เด็กน้อยเด็กน้อยตอนนั้นเป็นเด็กตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ตอนผู้ใหญ่อยากเป็นเด็กตอนเป็นเด็กอยากเป็นผู้ใหญ่ตอนอยากเป็นผู้ใหญ่ก็อยากเป็นเด็กตอนนี้โตเป็นเด็กก็อยากเป็นผู้ใหญ่
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
มาพบกับผมนะครับเบนไมโล
2,000 years later.
มาแล้วครับเบนนะครับความฝันความอัดอั้นตันใจของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่กินไมโลแล้วแบบ ไม่จุใจวันนี้ผมเลยทำความผมก็เลยจะมาทำตามความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับน้องเบน
นะโม
สิ่งที่จะชงไมโลนะครับวันนี้ผมเตรียมมาไว้ก็คือ1ไมโล 2ก็จะเป็น นมข้นนะครับนมข้น 3เป็นนมจืดนะครับนมจืด 4 น้ำร้อนนะครับที่ขาดไม่ได้น้ำร้อน 5ก็คือ น้ำแข็ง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  ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำให้เห็นนะครับเปิดฝาครับปุ๊บเราจะได้ไมโลมา พอได้ไมโลมาแล้วครับปุ๊บ เราจะเทนมข้นครับ อยากหวานเท่าไหร่อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ ความรักไม่ได้เศร้าแต่เพราะเราเพิ่มความหวาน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 
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ใส่นมข้นครับ ใส่ไปเลยครับนี่ครับเดี๋ยวไม่ดูกล้องบนก่อนนี่จะเป็น ไมโลอยู่ด้านล่างแล้วก็เราจะใส่ นมจืดจืดจืดแต่ผมไม่จืดนะครับ นี่นะครับเป็นนมจืด ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันครับเช็ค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 ลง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  เทครับ
ไอ้สัส
ยังไม่ได้เปิดฝาขอโทษนะครับใส่นมไประดับนี้ครับผมจะใส่ไปพอประมาณเลยนะครับ เป็นการเติมนมเข้าไปนะครับนมได้นมมาแล้ว ปุ๊บที่ขาดไม่ได้คือน้ำร้อน น้ำร้อนก็ประมาณเอานะครับอย่าใส่เยอะนะครับน้ำร้อน จากนั้นถึงวิธีการ คนครับ ความฝันของเด็กๆเราก็จะชิมด้วยช้อนช้อนช้อน หวานเจี๊ยบเรียบด่วน รสชาติค่อนข้างดีนะครับผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วครับ เราก็ได้ไมโลมาแล้วครับเดี๋ยวเราที่กล้อง เราได้มาแล้วนะครับปุ๊บไมโล เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำแข็งเราจะใส่ลงไปเลยนะครับ ความสุขของเด็กน้อยคือการได้กินไมโล
A few moments later.
เราก็ได้ไมโลมาแล้วครับเป็นถัง เย็นเชียบครับไมโลหนึ่งถังนะครับของผม เราจะมีนี่ครับ
B ดอ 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 B ดอ
ต่อไปถึงการชิมไมโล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  นี่นะครับเราก็ได้ไมโลมาแล้วนะครับผมได้มาแบบเบิ่มเบิ่มชงมาแบบเบิ่มเบิ่ม แบบเด็กๆแบบนอนๆอยากกินไมโลแก้วสองนะครับกินของผมในแก้วเดียวครับ กินหนึ่งสวดอภิธรรม7 คืน กินไปอย่าคิดว่าเหนียวที่ท่านเคี้ยวคือหนังยางครับ ไมโลผมดูดไปหนึ่งทีนะครับ คนดูดตายคนคายรอดครับ
ไอ้สัส
นี่นะครับเติมความฝันวัยเด็กของเรานะครับก็น้องๆก็ลองไปทำตามดูนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบขนาดนี้หรอกครับก็แบบซื้อแบบเป็นถุงเล็กๆอยู่ประมาณ30กว่าบาทนะครับมาลองมาชงดู ก็พยายามอย่ากินติดต่อกันมากนะครับคืออย่างกล่องเนี้ยถ้าผมกินก็มันยังไม่จุใจหรอกครับแต่พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บกินยังไงให้หมด ก็มาทำให้เห็นนะครับก็ เอาไปทำตามได้นะครับในส่วนที่แบบพอดีนะครับอย่าไปแบบทำแบบ ให้มันเยอะทำเยอะเกินไปแล้วมันเหลือมันเสียดายของนะครับของแบบนี้มันต้องกินแบบชงไปชงไปกินแบบเอาที่เราพอนะครับเพราะว่าปกติกล่องนี้คือปริมาณมาตรฐานที่เราต้องกินนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา กินอะไรกันเดี๋ยวเราจะลองทำอะไร ที่แบบว่าแปลกๆดูดีกว่าเนาะเพราะอันนี้ผมไปเจอนะครับคลิปจากฝรั่งนะครับฝรั่งคนหนึ่งฝรั่งผู้หญิงเนาะเขามาทำเป็นจริงๆของเขาจะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับแต่ผมหาได้ใหญ่สุดคือเท่านี้นะครับไมโล เป็นต้องบอกอีกทีนะครับเป็นไมโลนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะครับผมราคาอยู่ประมาณ 400-500 บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้เราจะได้รับสินค้าอยู่ประมาณ 7-14 วันนะครับผมใครดูแล้วอยากทำตามลองทำดูนะครับผมน้องๆหนูๆก็กินในปริมาณพอดีนะครับน้ำตาลเยอะไม่ดีนะครับเนาะอันนี้ก็หวานเกินไปเนาะ ผมก็ ทำให้ดูว่าตอนเด็กๆความฝันของเด็กน้อยที่ชื่อเบน กับไมโล2แก้ว ผมก็ทำหน้าเศร้าไปครับตอนเด็กคือแบบเราจะกินแก้วที่2แต่มันได้กินน้อย มันก็ไม่จุใจเหมือนตอนนี้ พอกินแล้วก็ปีดอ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 
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
มีความสุขนะครับถ้าไปโลเนี้ยผมน่าจะทานหมดผมน่าจะเก็บไปกินวันอื่นด้วยนะครับผมวันนี้น่าจะกินไม่หมดถ้ากินหมดก็น่าจะไม่เบาหวานก็ความดันมาแน่นอนครับ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา นาฬิกาย่อมมีวันหมดไปหัวใจ ยังมีวันกลับมาอยู่ ถ้าเธอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนถ้าวันหนึ่งฉันจะไปถ้าวันนั้นเธอจะมาถ้าวันนี้เธอจะไม่ไปไหน ฉันก็จะไม่ไปกับเธอ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทกูอปัตติโทอปาติ
เพื่อนๆคนไหนถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Benjilion ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำงานของเรานะครับเพื่อนๆคนไหนจะเดินทางไปไหนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ ก็มีโควิดเป็นโรคระบาดเนาะที่เรารู้จักกันดีเนาะไปไหนก็ปิดแมสให้สนิทนะครับถ้ามีอาการก็ลอง ตรวจ ATK ดูนะครับเพื่อแบบ save ร่างกายตัวเองเนาะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้